ขอต้อนรับเข้าสู่ดาวมาดาฮูดที่แม้แต่นาซาก็พาเธอมาไม่ได้ แต่ไกด์สไปสามารถพาพวกเจ้ามาได้เพราะดาวมาดาฮูดคือจังหวัดมุกดาหารอีสานบ้านคอย มาเริ่มกันที่โฮมสเตย์บ้านภู รับขวัญกันไปตุ้มใหญ่ ตื่นตาตื่นใจกับวัฒนธรรมชาวภูไทย ฟ้อนบายศรีรำภูไทย อ่อนซ้อนมวลขนาด แล้วลองไปสวมวิญญาณเป็นสาวผู้ไทย เข็นฝ่ายท่อผ่ามาโค่นยอมสีธรรมชาติ ของดีขึ้นชื่อประจำจังหวัดมุกดาหาร แล้วไปสักการะตำนานผู้พิทักษ์ที่ชาวจังหวัดมุกดาหารให้ความเคารพนับถือ ขอพรพ่อปู่ศรีมุกดา ด้วยการผูกผ้าแดงให้คำอธิษฐานรอยลิ่ว ข้ามดาวข้ามภพสมหวังทุกประการสาธุ วัดพระศรีมหาโพธิ์ภายในวัดมีโบราณสถานคือสิมอีสาน ที่มีภาพแต้มสีเรื่องราวของพระเวสสันดรมหาชาดก แก่งกระเบา จุดชมวิวที่ทุกท่านต้องมาสัมผัส กราบนมัสการปู่ภุชงค์นาคราช ดวงดาวดวงนี้รอการกลับมาค้นพบในมุมใหม่ๆ ที่ใครๆก็มาได้